โอเค สวัสดีค่ะ รอบนี้มาถึงวิธีการสอนใส่สายบ้างแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ โอเคนะคะนะ ขั้นตอนของการใส่สายเจ้าตัวนาฬิกา Smart Watch ทั่วไปก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แต่บางคนก็ยังใส่ผิดอยู่เนาะนะคะ ตัวสายนะคะ ใส่ไม่ว่าจะเป็นไซส์ สามแปด สี่สิบ หรือว่า สี่สอง สี่สี่ เขาไม่ได้มีกฎตายตัวนะคะ ว่าจำเป็นต้องแบบว่าเอาตรงไหนขึ้นก่อน เอาตรงไหนลงนะคะ ตัวนี้สามารถใส่ได้หมดเลยเนาะนะคะ ถ้าสมมติแบบว่าเราเป็นคนที่เพิ่งเคยใส่ครั้งแรกนะคะ บางคนอาจจะใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ คือตัวสายอะมันไม่ได้ fix ไว้นะคะ ว่าคุณจะต้องใส่ด้านตรงนี้เป็นด้านบน ตรงนี้เป็นด้านบนอย่างนี้ไม่จำเป็นนะคะ คือเราสามารถใส่ได้เสมอเลยว่าเหมือนสมมติว่าถ้าสมมติคุณใส่ด้านบนแล้วมันรู้สึกแบบแน่นๆอย่างเงี้ย คุณสามารถกลับไปอีกด้านหนึ่งได้อะถ้าสมมติด้านนี้ไม่แน่นนะคะ ถ้าสมมติด้านนี้ไม่แน่นเราก็สามารถใส่ทางฝั่งนี้ได้ แต่ถ้าเกิดด้านนี้มันไม่แน่นนะคะอ่ะเราก็สามารถก็คือเราดูว่าพอเวลาเราใส่เข้าไปแล้วด้านไหนที่มันแบบว่ารู้สึกว่ามันเข้าไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะอ่ะแบบนี้เห็นไหม เห็นไหมคะ เวลาถ้าสมมติเรารู้สึกว่าอ๋อเนี่ยมันเข้าไปแล้วนะครึ่งหนึ่งก็ให้เรากดอีก เห็นไหมคะ มันมันจะมีแบบตรงเนี้ยไอ้ตรงตรงขดตรงเนี้ยค่ะ ให้เรากดน้องนิดนึงนะนะคะ แล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้นะคะ มันอาจจะดันยากนิดนึงนะตัวนี้นะคะ แต่มันก็ไม่ยากเกินไปค่ะนะคะ ก็กดนิดนึงแล้วก็ใช้มือดันเข้าไปเนาะนะคะ แค่นี้นะคะก็สามารถใช้ได้แล้วอ่ะต่อไปนะคะ สายด้านล่างกันบ้าง สายด้านล่างตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราแบบมาทางด้านข้างเนี้ยเอ้ยมันแน่นเกินไปอ่ะทำไงดีอ่ะต้องไปอีกฟากนึงนะคะที่รักนะคะ ไปอีกฟากหนึ่งเนาะ เอาฟากนี้ใส่ง่ายนะคะ ฟากนี้เข้าไปแล้วนิดนึงนะคะ ให้เรากดตรงนี้เลยค่ะนะคะ มันจะมีแบบเหมือนกับเคียวอะไรสักอย่างหนึ่งกดลงไปนิดนึงค่ะ ให้น้องเขาเข้าไปเนาะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ให้น้องเขาเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะ แล้วเราก็ดันเข้าไปเนาะ นะคะนะ ไม่จำเป็นนะคะ ว่าต้องแบบว่าตรงนี้ต้องเป็นด้านล่าง ตรงนี้ต้องเป็นด้านบนไม่เกี่ยวนะคะ คือเราสามารถสลับใส่กันได้หมดเลย เห็นไหมนะคะ คือแบบว่า บางอันมันจะแน่นไปหน่อยนะคะ เพราะว่าซิลิโคนมาไม่เหมือนกัน อ่ะ เห็นไหมบางอันนะคะ คือแบบเราอาจจะใส่อันเนี้ยเป็นด้านบนก็ได้ สมมติว่าฟากนี้มันไม่มันแน่นเกินไปนะคะ ก็ให้เราไปใส่อีกฟากหนึ่งเนาะ ถ้าฟากนี้มันไม่แน่นก็ให้เรากดเข้าไปแบบนี้ อ่า เห็นไหมคะ แล้วก็ดันน้องเข้าไปนะคะ ตัวนี้นะ เห็นไหม มันใส่ได้หมดเลยค่ะนะคะ บนล่างได้หมดเลย เพราะยังไงก็คือยังไงมันก็ต้องต้องไปเป็นแบบ อ่ะ เห็นไหมนะคะ ก็คือน้องเขายังไงก็ต้องไปเป็นแบบปิดข้อมือให้เราอยู่แล้วเนาะนะคะ ตัวนี้นะ มันจะมีแบบเก็บสายกับโชว์สายนะคะ ตัวนี้นะ ใครอยากจะเก็บสายก็ทำแบบนี้ได้เลย อ่า เห็นไหมนะคะ ก็ใส่ได้ค่ะนะคะ ตัวนี้ก็คือใส่ ใส่ได้หมดเลยนะนะคะ ก็เราลองไปลองดูแล้วกันเนาะเพราะว่าสายซิลิโคนบางเส้นนะคะเขาก็เหมือนกับจะหนาเกินแต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ค่ะนะคะ ก็ใส่ได้ตามปกติเลยเนาะโอเค ใครที่ยังใส่สายไม่เป็นนะคะเมย์แนะนำว่าไม่ให้คุณแบบดันเข้าไปจนสุดนะ สมมุติว่าคือแบบคุณดันเข้าไปจนแบบว่าเล็บพังอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ คือให้ติดต่อทางร้านเลยเนาะนะคะ แล้วก็แจ้งได้เลยใครที่ใส่สายไม่เป็นนะคะ สามารถสอบถามพี่เมย์ได้เลยนะนะคะ เดี๋ยวเมย์สอนให้บางคนนะคะ คือแบบว่าใส่ผิดด้านก็มีนะ แบบนี้เลยอะแบบกลับแบบเนี้ยไม่ได้นะ ที่รักจ๋าคุณจะกลับแบบเนี้ยแล้วใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวสายมันมาตามโค้งของมันอยู่แล้วเห็นไหมตัวสายมันจะมาตามโค้งของมันอยู่แล้วนะคะ ก็คือให้คุณใส่ตามตรงนี้ได้เลย แล้วก็ดันเข้าไป บางครั้งนะคะ บางครั้งบางรุ่นนะ บางรุ่นจะมีวิธีการใส่สายที่ไม่เหมือนกันนะนะคะ บางรุ่นต้องกดตรงนี้แค่นิดเดียว บางรุ่นต้องกดข้างล่างด้วยเห็นไหมเห็นไหมคะ มันจะมีเคียวตรงนี้ให้เราลองสังเกตดูว่าเราต้องกดบนล่างด้วยหรือเปล่า ถ้าเราต้องกดบนล่างด้วยเพื่อที่จะให้มันดันเข้าไป เราก็ต้องทำนะคะนะตามนี้เนาะ เพราะว่าแต่ละรุ่นพี่เมย์ขายหลายรุ่นนะคะ พี่เมย์ก็เลยไม่ทราบว่าการใส่สายของแต่ละรุ่นมันต้องดันไปประมาณไหนนะคะนะคะ ก็คือแล้วแต่ก็คือหมายความว่าบางรุ่นอาจจะแบบว่าไม่ต้องดันอะไรเยอะก็เข้าไป บางรุ่นอาจจะต้องดันนิดนึงก็ใส่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับการสอนใส่สายเนาะนะคะ ตัวนี้ไม่ยากค่ะนะคะ เพียงแค่ว่าคุณใส่แล้วถูกข้างหรือเปล่าแค่นั้นเอง เพราะบางคนคือใส่ฟากนี้แล้วก็งงว่าใส่ไม่ได้ดัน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 เข้าไปเอ่อให้เราลองใหม่อีกฟากหนึ่งก่อนเนาะนะคะ เพื่อความแบบว่าเออคือเราก็จะได้รู้ด้วยว่าฟากนี้มันใส่ได้ไหมนะคะเพราะว่ามันจะใส่ได้ง่ายกว่านะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับการสอนใส่สายไปแล้วนะจ๊ะนะคะใครมีคำถามอะไรสงสัย สามารถทักแชทสอบถามใน inbox ได้เลยนะคะ เรียบร้อยไปแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดปุ่ม subscribe ให้เมย์ด้วยนะไปแล้วนะจ๊ะ